องค์แห่งความเป็นพระเสขะและพระอเสขะ ภิกขุทั้งหลายในบริขารแห่งอริยสัมมาสมาธินั้นสัมมาทิฏฐิย่อมเป็นองค์นำหน้า ภิกขุทั้งหลายสัมมาทิฏฐิเป็นองค์นำหน้าอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเมื่อมีสัมมาทิฏฐิอยู่สัมมาสังกัปปะย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาสังกัปปะอยู่สัมมาวาจาย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาวาจาอยู่สัมมากัมมันตะย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมากัมมันตะอยู่สัมมาอาชีวะย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาอาชีวะอยู่สัมมาวายามะย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาวายามะอยู่สัมมาสติย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาสติอยู่สัมมาสมาธิย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาสมาธิอยู่สัมมาญาณะย่อมมีเพียงพอ เมื่อมีสัมมาญาณะอยู่สัมมาวิมุตติย่อมมีเพียงพอ ภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุนี้แล ภิกขุผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์ทั้ง8ชื่อว่าเป็นพระเสขะ และผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยองค์ทั้ง10ชื่อว่าเป็นพระอรหันต์แล